สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับ Paa Muakdang in Australia กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนบางคนคงจะแปลกใจ ป้าหมวกแดงมาทำไมที่นี่ มาทำไมโรงพยาบาลสัตว์ ป้าหมวกแดงพาน้องปรินเซสมาหาหมอค่ะเพื่อนๆ น้องปรินเซสกระโดดหน้าต่างขาหัก ตอนนี้คุณหมอก็เอาเข้าไปตรวจอาการอยู่ไปเอ็กซเรย์ไปอะไรหลายอย่างแหละ ช่วงที่เรารอเจอคุณหมอ รอพบกับคุณหมอ คือมันก็รอนานมากค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงก็เลยจะเล่าความเป็นมาของน้องปรินเซสให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ ปรินเซสเขาเป็นแมวของลุงฝรั่งข้างร้านป้าหมวกแดงค่ะ ลุงฝรั่งเขาเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์มือสอง ทีนี้ช่วงโควิดเขาก็ปิดกิจการไป ปิดร้านไป move ตัวเองออกไปจาก area นี้ แล้วเขาก็ไม่ได้เอาแมวไปด้วย จริงๆแล้วคุณลุงเขาเลี้ยงแมวไว้หลายตัวค่ะเพื่อนๆ แต่ในคลิปนี้ป้าหมวกแดงจะเล่าถึงแค่น้องปรินเซสแล้วกันนะคะ แรกๆที่โดนทอดทิ้งไว้ ปรินเซสเขาจะนั่งรออยู่หน้าโบสถ์รอเจ้าของเขาทุกวันค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงเห็นก็สงสาร เอาอาหารไปให้กินบ้าง ไปเรียกมากินอาหารบ้าง จนที่สุดปรินเซสเขาก็มาเฝ้าอยู่หลังร้านป้าหมวกแดงทุกวันเลย เพื่อรอกินอาหารหรือว่าอาจจะคิดว่าเราเป็นเจ้าของใหม่ของเขาแล้วก็ได้ ป้าหมวกแดงก็สงสารค่ะ เวลาร้านยุ่งๆก็จะกางเก้าอี้ให้เขานอนรอ พอเราว่างหรือว่าหลังก่อนปิดร้านก็จะเอาอาหารมาให้เขากิน แบบนี้ทุกวันทุกวันค่ะเพื่อนๆ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างหลังร้านป้าหมวกแดงกับระหว่างร้านเก่าของคุณลุงค่ะ มีรถมาจอดอะไรมาจอดเขาก็จะวิ่งไปดูเขานึกว่าเจ้าของเขากลับมา คือปรินเซสเขาน่าสงสารมากค่ะ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน เขาก็คงรู้แล้วว่า เจ้าของปล่อยไม่ได้กลับมารับเขาแล้ว เขาก็ยึดหลังร้านป้าหมวกแดงเป็นบ้านค่ะเพื่อนๆ นอนอยู่หลังร้านทุกคืนทุกคืน พอป้าหมวกแดงปิดร้าน เขาเห็นป้าหมวกแดงขึ้นบ้านชั้นบน เขาก็ไปนอนเฝ้าอยู่หน้าประตูบ้านค่ะ แรกๆ ป้าหมวกแดงก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาเฝ้าอยู่หน้าประตูบ้าน ทีนี้วันหนึ่งเปิดกล้องส่องลงมาดู เพราะว่าบ้านป้าหมวกแดงมันมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ พอเราขึ้นบ้านแล้ว กลางดึกบางทีตี 3ตี 4ป้าหมวกแดงเปิดกล้องดู อ้าว ปรินเซสทำไมมานั่งกอดจอดอยู่หน้าประตูร้าน บางวันก็หน้าประตูร้านบ้าง หน้าประตูขึ้นบ้านบ้าง คือประตูสองบานจะอยู่ใกล้ๆกันค่ะเพื่อนๆ อันนึงเป็นประตูร้าน อันนึงเป็นประตูขึ้นบ้านค่ะ เห็นไหมคะ น้องปรินเซสเขามานั่งอยู่อย่างนี้ ทุกคืนค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วน่าสงสารมากค่ะ Paa Muakdang ก็เลยเริ่มอุ้มปรินเซสขึ้นมาเลี้ยงบนบ้าน หลังปิดร้านแล้วก็เปิดประตูบ้านให้เขา เรียกเขาขึ้นมาบ้าง อุ้มเขาขึ้นมาบ้าง เขาขึ้นมาอยู่ข้างบน เขามีความสุขมาก กำลังเริ่ม enjoy กำลังเริ่มปรับตัวเข้ากับ แมวบนบ้านของ Paa Muakdang ได้ คือ Paa Muakdang ก็มีแมวที่เลี้ยงไว้แล้ว2ตัว ทีนี้ก็เพิ่มปรินเซสขึ้นมาอีกก็เป็น3ค่ะ พอเริ่มมีความสุข ปรินเซสก็เริ่มซุกซนค่ะ เขาโดดหน้าต่าง โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ คือกลางคืน Paa Muakdang เข้าห้องนอนแล้ว วันนั้นคุณลุงแกก็เล่นอยู่กับน้องปรินเซส อากาศมันร้อนอบอ้าว แกก็เลยแง้มหน้าต่างทิ้งไว้ แล้วก็ลืมปิด ปรากฏว่าปรินเซสโดดหน้าต่างตั้งแต่วันไหนไม่มีใครรู้ จำได้ว่าเป็น ระหว่างคืนวันศุกร์หรือเช้ามืดของวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ Paa Muakdang ตามหาปรินเซสอยู่2วันเต็มๆค่ะเพื่อนๆ หาแล้วหาอีก หาแล้วหาอีก เป็น10กว่ารอบ ถึงได้ไปเจอเขานอนซมอยู่ในพงหญ้า จะตายไม่ตายแหล่ เพราะว่า ขาหัก ปวดแผลลุกไม่ได้ ไม่ได้กินได้นอน ไม่มีแรงร้อง ไม่มีแรงเดินออกมาหา Paa Muakdang ค่ะ เราก็เลยอุ้มเขาไปโรงพยาบาล คุณหมอเอ็กซเรย์ดูปรากฏว่ากระดูกขาเขาหักค่ะเพื่อนๆ เราจำเป็นจะต้องทิ้งปรินเซสไว้ที่โรงพยาบาล ให้คุณหมอทำการผ่าตัดดามเหล็กดามกระดูกข้างในนะคะเพื่อนๆ ค่ารักษา ค่าผ่าตัด ค่าเหล็กดามกระดูก คือรวมแล้วคุณหมอแจ้งคร่าวๆ คิดเป็นเงินไทย 100,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ และอาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีก คุณหมอจะแจ้งอีกทีในวันที่เราไปรับปรินเซสออกจากโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอมีทางเลือกให้2ทาง คือตัดขาทิ้ง ส่วนที่กระดูกหักคือตัดทิ้งไป จะง่ายๆ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง แต่ว่าถ้าเราจะรักษาโดยวิธีผ่าตัดดามกระดูก ให้เขาเดินเหินได้เหมือนเดิม ค่ารักษาพยาบาลจะแพงมากหลายเท่าตัว เราเลือกที่จะรักษาเขาค่ะเพื่อนๆ แพงก็แพง เราเลี้ยงเขาแล้ว เราหลวมตัวรักเขาไปแล้ว เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ ปินเซสเอ้ย ขนหน้าแข้งแม่กับป๊าป๊าคงจะร่วงแล้วร่วงอีกนะลูก แต่ก็ช่างมันเถอะ ขอให้ปินเซสหาย ขอให้เดินได้เหมือนเดิม ขอให้กลับไปอยู่กับแม่ได้ ต่อไปนี้แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะปินเซสนะ ดูหน้าปินเซสสิคะเพื่อนๆ กระโดดหน้าต่างกลางดึก ตกลงมาไม่มีใครรู้ แล้วก็ซมซานกระเซาะกระเซิงไปแอบอยู่ในพงหญ้า หาไม่เจออยู่2 วันค่ะ ดีนะที่ Paa Muakdang ยังหาเจอ ถ้าไม่เจอปินเซสคงจะเน่าตายไปแล้ว เพราะว่าไม่มีเรี่ยวแรงกลับมาหาแม่ ไม่มีเรี่ยวแรงออกมากินอาหาร แม่ไปเรียกไปตะโกนหาเขาก็ไม่มีเสียงโต้ตอบ แต่โชคดีที่แมวจรจัดอีกตัว น้องขาวค่ะเพื่อนๆ น้องขาวเข้าไปช่วยตามหาปินเซส พอเห็นแม่เรียกปินเซส ปินเซส เขาก็วิ่งไปไล่ดมตามพงหญ้าตรงนั้นตรงนี้ แถวข้างโบสถ์แถวข้างบ้านคนค่ะ จนสุดท้าย Paa Muakdang ก็ไปแหวกหญ้าตามปินเซสไอ้ขาวมันไปดมตรงไหน Paa Muakdang ก็ไปแหวกไปแหวก จนสุดท้ายก็เจอปินเซสนอนซมหมดเรี่ยวแรงอยู่ในพงหญ้า งานนี้ต้องขอบคุณน้องขาว แมวจรจัดอีกตัวที่ Paa Muakdang เลี้ยงไว้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะฉลาดขนาดนี้ค่ะ Paa Muakdang ว่างทีไรก็เที่ยวไปตามหาปินเซส ไปเรียกหาตามพงหญ้าตามข้างโบสถ์ร้าง ไปเรียกเป็นสิบสิบรอบ ไปเรียกจนคุณลุงบอกว่าตัวเองไม่ต้องไปเรียกไปหาแล้ว มันคงมีคนอื่นจับไป มันคง หรือไม่มันคงตายหรืออะไรไปแล้ว เพราะว่า2 วันติดๆที่ Paa Muakdang เที่ยวออกไปหาปินเซสเป็นสิบสิบรอบค่ะ สุดท้ายเจอน้องก่อนที่จะสายเกินไป เพราะน้องแมวขาวจรจัดที่ Paa Muakdang เลี้ยงไว้ ปินเซส หนูยังโชคดีนะลูก ที่แม่เจอหนูก่อนที่หนูจะเป็นอะไรไป พามาหาหมอคุณบอกว่า ดีนะที่ยังมาทัน ถ้าช้ากว่านี้กระดูกจะเริ่มเน่าแล้ว โชคดีนะปินเซสนะ หนูอยู่โรงพยาบาลให้คุณหมอรักษาก่อน เดี๋ยวพอปลอดภัยดีแล้วหายดีแม่จะมารับกลับบ้านนะลูก แม่กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะลูกนะ ไป ไปเดี๋ยวรีบโทรแล้ว มันบินแข็งแรงขึ้นแล้วแหละขยับแม่ไปแล้วนะลูก
มันก็รู้ว่าเราไม่ได้หนีมันไง
ไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มารับนะ
ก็รออีก2 วันก็เขามีการรักษาแล้วก็โอเค
มารับ